ยะถาปิเสลาวิปุลา จะปาปตาสมันตานุปันดิย ยุเนโปเทนตาจตุติสาเอวังชราจมาจุจอธิวัต ปานิโนคาติเย มันเนเวเสตุเท ละปุงกุเสนากินจิปันดิวัต สัพพเมวาภิมาตตินาตา ทีนางภูมินารธานังนปติยนาจาปิมันตยุเชนะสากาเชตุงทะเนนวะตัสสมาหิปันติโตโปโสสัมปัสสัง ธรรมตโนพุทเธธัมเม เจทีโรสัทธังนิเวสเยโยธัมมจาริกายนวาจายอุตเจตสัง ปัสสังสันติเปจสา ปโมทติยาสสัทธา กเตอจลาตุปฏิทิตาสีลัน สกลยานังอาริยกันตัง สิตังสังเขมปัสสาโทยาน ที่อุชุภูตันจะทัสนางอัตลิต ตังอาหุอโมคันสชีวิตังตัสสมาสานจะสีลันจะปัสสาทางมาทัสนางอนุยุน สรังพุทธานาสาสนัน ติวเมสุตังเอกังสมัยภควาสาวัตถิยวิหารติเชตวเนอนา ทิกาสาอารามิตาตะโขภควาภิกขุอามัน พทานเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตเทา จาปาทาวาภิกขเว คตานังอนุปาทาวะตถาคตานัง วสาธาตุธรรมาติตตา มณิยามตาสัพ สังขารานิจจติตังคโตอภิสัมชติอภิสเมติอภิสัมตวาภิสเมตวาอาจิคติเต ปัญญเป จะเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรน ขารานิจจ ปาทาวะภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาคตานังทิตาวสา ตุธรรมาติตตาธรรมนิยามตาสัง ขาระทุกขาติตังตถาคโต ปิสัมพุจิตวาปิสเมตวา ติเทเสติปัญญเป ทะเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรนติสัพเพ ทุกขาติอุปาทาวะภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาคตานังทิตาวสา ตุธรรมาติตตาธรรมนิยามตาสัพ ธรรมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมชติอภิสเมติอภิสัม ชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเต ยเปติปัตถเปติวิวรติวิปัชติอุตตานิกโรนติสัพเพ อนัตตาติอิธมโวจะภะคะวาอาตมนา ภะคะวะโตภาสิตังอภินาทุนติสัพเพสังขารา ติอัฏฐาปัญญา สติอัฏฐนิพินทติทุเข สมาโควิสุทธิยาสัพ สังขาราทุขาติอัฏฐาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุ เอสมาโควิสุทธิยาสัพ ธัมมา ตาทิยถาปัญญา สติอัจฉเนปินทติทุเขเอสมาโควิสุทธิยา ปกาม มนุสเสสุเยชนา ระคามิโน ทายังอิตารา นุทาวติเยจะโคสัมมาทัคคาเตธัมเมธัมนุวัติโนเตชนะปารเมสันติมัจจุทายังสุตุตารัง หังธัมมังวิปปหายสุกังทปันติโต กาโนกัมมาคามวิเวเกยัตถทุรามังตัตตาราภิรติมิตชัยหิตวากาเม กินจโนปริโย นางจิตตากะเลเสหิปันทิโตเยสังสัมโพธิยังเคตุสัมมาจิตตังสุภาวิตัง ทานปฏินิสาเคอนุปา ยเยรตาขีนาสวา เตโลเกปรินิพุตตา ปีวิชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังวินนปัจจยานามารุปังนามารูปปัจจยา ยตนังสลายตนะปัจจยาภาโสจยา เวทนาปัจจยาตัณหา อุปาทานังอุปาทานปัจจยาภวภวปัจจยาชาติชาติปัจจยา มรณังโสกปริเทวทุกขโทมานัสภวันติเอวเมตัสสะเกวราสตุขาขันธัสสะสมุทโยโห ติวิชายตเววาเสสวิราคณิ ทาสังขารนิโรโทสังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโท นามารูปนิโรโทนามารูปนิโรธา ยตนะนิโรโทสลายตนะนิโรธาภาสนิโรโทภาสนิโรธาเวทนา เวทนานิโรธาตัณหานิโรโท นิโรธาอุปาทานนิโรโท นานิโรธาภวนิโรธ ภวนิโรธาชาตินิโรโท ตินิโรธาชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมานะสุปายาสานิโรจัน วเมตาสเกวราสตุขาขันธาสนิโรโท ติยถาหเวปาตุภวัน มาตาปิโนชายโตพรัมมนาสอัฏฐาสกะขาวปยันติสัพพา นาติสาเหตุธัมมังยถาหเวปาตุภวันติธัมมา ปิโนชายโตสกังขาวปยันติสัพพาย ขยังปัจจยานัง ยถาเวปาตุภวันติธัมมา ปิโนชายโตพรัมมนัน ติทติมานเสนังสุโรวะโอภาสยมาตลิคันเตียติตังนานวาคัมมยนะปฏิกังเคอนาคตังยัตติตัมบหินันตังอาปัตตัญจะอนาคตังปัจจุปันนัน ธัมมังตาตตาทวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปัง มนปรุหเยอาเชวกิจมะตาปังโกชัญญมรณังสุเวนะหิโน คารันเตนะมหา จุนาเอวังวิหาริมาตาปิง ราชมตันทิตังตังเวภัตเตกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติ